นะลงตัวพอดีเป๊ะนะครับนะก็อย่างที่ให้ดูตอนแรกก็คือมีตู้1ใบ2ใบและ3ใบนะครับนะตัวนี้ก็จะพิเศษกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ สามารถยกอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นที่เก็บของต่างๆนะครับครับตัวนี้ก็ใช้งานได้จริง นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้จริงนะครับแต่ว่า ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรถโฟล์คสายชิว DIY นะครับหลังจาก EP ที่แล้วที่เราปูพื้นปาเก้นะครับปูพื้นด้วยกระเบื้องยางแบบสำเร็จรูป วันนี้ก็ เดี๋ยวมาบิวภายในกันฮะแต่สไตล์ DIY ของผมก็ ไม่ต้องลงทุนเยอะ เลยเข้าเว็บ Shopee นะครับนะสำรวจดูบังเอิญไปเจอตู้ที่สะดุดตาอยู่ 2 แบบนะครับนะเป็นลักษณะแบบตู้ลิ้นชักกับตู้ที่เป็นกระจกเปิดด้านบนนะครับ หน้าตาเป็นยังไงก็แบบแรกก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็แบบที่2จะเป็นแบบนี้ครับนะฮะก็กะว่าจะเอามาเข้าฉากตรงนี้นะครับนะเพราะว่าสไตล์รถแคมปิ้งมันจะต้องมีแบบโต๊ะนิดนึงเก๊ะนิดนึงเอาไว้เก็บของนู่นนี่นั่นนะฮะก็นะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าว่า ประกอบมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับนะฮะพอดี สินค้าเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านะเดี๋ยวประกอบกันเลยดีกว่าไป ครับเสร็จไปแล้ว1ตู้เดี๋ยวเราไปลองวางดูแล้วเดี๋ยวประกอบตู้ต่อไปครับเข้าไปแล้วนะฮะใบแรก เดี๋ยวเราประกอบใบถัดไปต่อเลยครับ นี่มาอีก1ตู้แล้วครับยังนะฮะยังไม่หมดยังเหลืออีกตู้หนึ่งครับเป็นไง นะเพื่อนๆสังเกตไหม มันรับกันเข้าฉากพอดีเป๊ะ นะครับจากตู้เล็กมี2บานก็ต้องยอมเสียสละให้เหลือ1บาน นะครับนี่เป็นไงฮะเข้าถึงกันพอดีเป๊ะ เดี๋ยวไปยังเดี๋ยวไปชมอีกตู้หนึ่งประกอบต่อ เสร็จแล้วครับตู้ใบสุดท้ายนะครับ <laughs> หลังจากที่เมื่อคืนประกอบเสร็จแล้วมืดเลยนะครับเนื่องจากมันสลับซับซ้อนมากนะครับนะสำหรับตู้ใบนี้ลูกเล่นจะมีเยอะกว่าตู้ใบอื่นก็คือสามารถเปิดเก็บตัวนี้ได้ นี่นะครับแล้วก็มีลิ้นชักตัวนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับตู้ใบนี้มีกระจกนะครับ นี่เลย นะครับมีกระจกแล้วก็จะมีที่เก็บของอยู่ด้านบนนี่อีกนะครับนะซึ่งตู้ใบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปวางบนสุดของ2ใบที่อยู่ด้านใน
Okay.
นะครับนะแต่ นะครับการที่จะเอาเฟอร์นิเจอร์แบบนี้บางคนบอกว่ามันไม่ทนน้ำนะมันก็มีส่วนหนึ่งนะครับนะเราไว้ในรถผมก็เลยเลือกที่จะพ่นแลกเกอร์นะครับพ่นแลกเกอร์เคลือบมันทุกๆใบนะครับหนึ่งเลยกันน้ำนะครับบางทีแบบเราเอาขวดน้ำไปตั้งมันจะได้ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ ทนแรงขีดข่วนนะครับนะว่าแล้วเดี๋ยวเราพ่นกันเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ยกขึ้นไปประกอบบนรถนะก็เป็นว่าเสร็จสมบูรณ์ พ่นได้นะฮะแลกเกอร์พ่นได้
ถามเขาเลยว่าใครลากมาบอกหาย
ยิ่งพื้นผิวด้านบนนี่สำคัญมาก
ลากไปนู่นเลยก็ได้ตรงหน้า
นะพ่นสัก2รอบนะครับแล้วก็ตากให้แห้งแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับเดี๋ยวไปชมตอนสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เลยดีกว่า นี่ครับ มันก็จะต่อกับตู้ที่อยู่ด้านล่างได้พอดีนะฮะเสร็จไปแล้วนะครับกับการ built-in ภายในนะครับนะโดยการซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบสำเร็จรูปจาก Shopee นะครับก็นะลงตัวพอดีเป๊ะนะครับนะก็อย่างที่ให้ดูตอนแรกก็คือมีตู้1ใบ2ใบและ3ใบนะครับนะตัวนี้ก็จะพิเศษกว่าเขาเพื่อนหน่อยนะครับสามารถยกอย่างนี้ได้นะครับก็จะเป็นที่เก็บของต่างๆนะครับลิ้นชักตัวนี้ก็ใช้งานได้จริง นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้จริงนะครับแต่ว่าที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่มีแบบแม่เหล็กดูดนะครับซึ่งรถเราวิ่งเนี่ยมันต้องใช้แม่เหล็กนะครับเดี๋ยวเราก็ไปซื้อแม่เหล็กจากร้านมิสเตอร์ DIY เป็นแม่เหล็กแบบดูดฝาเกะมาใส่นะฮะ นะครับก็เป็นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับกับภายในนะเหลือขั้นตอนต่อไปแล้วก็ปูฟองน้ำนะครับนะอันนี้ก็ตรงนี้ก็ผมก็ออกแบบมานะครับให้เด็กๆนั่งได้ นะครับเดี๋ยวอาจจะตัดฟองน้ำขึ้นมาสักนิดนึง นะฮะก็นั่งได้แล้วตรงนี้ก็วางของจิปาถะอันนี้ก็เผื่อไว้ให้แม่บ้านเขาตกแต่งหน้าเวลาไปแคมปิ้ง นะครับประมาณนี้นะครับพื้นก็สมบูรณ์แล้วนะครับ สวยกันเลยทีเดียวนะฮะยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องรถโฟล์คสายชิว DIY นะครับอ่ะ EP นี้หมดไปไม่เยอะนะครับก็ตู้ใบนี้ก็อยู่ที่ ประมาณ500บาทนะครับตัวนี้ก็600ฝาตัวนี้แพงหน่อยตัวนี้800ฝาตัวนี้ยาว1เมตรตัวนี้ยาว80ตัวนี้80นะครับความสูงกำลังพอดีนะครับก็เอาเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ขับ Volkswagen ด้วยกันนะครับนะอยากจะตกแต่งภายในนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับในช่องคอมเมนต์นะครับว่าสั่งจากร้านไหนนะฮะจากเว็บใดของ Shopee นะฮะก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยกับรถโฟล์คสายชิว DIY พบกันใหม่ EP หน้าวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบายครับ